มีดของ Mick Strider ทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอ่านประวัติได้ในของร้าน tec40store นะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายมั้งก็จะมีบทความอะไรของเขาอ่ะนะก็คือไอ้ Mick Strider เนี่ยมันเป็นทหารในกองทัพนั่นแหละพอมันเป็นทหารเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะรู้ ถูกไหมว่าในกองทัพเนี่ยทหารเขาต้องการอะไรสินค้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนไงรู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน แล้วมันก็ออกมาเปิดบริษัททำมีดนี่แหละนะครับมีดเนี่ยถือว่าเป็นของที่มันคลาสสิกนะมีทั่วโลกนะครับ และที่สำคัญมันทำให้แพงได้ด้วยนะ ของบางอย่างอ่ะของไอ้ Strider เนี่ยมันแพงเพราะว่ามันทำน้อย แล้วมันก็มีชื่อเสียงผ่านมือผ่านอะไรกันมา แพงมันมีแพงเพราะทำน้อยนะกับถูกเพราะผลิตเยอะ ถ้ามีดอย่างเงี้ยมีดโรงงานปั๊มมาขายเลยเขาวาง positioning เลยว่าลูกค้ามาซื้อเป็นใครใช่ไหมครับ ขนตูดมีไว้ทำไมครับครู ขนมีไว้ลดแรงเสียดสีขนตูดเนี่ยมีได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ผู้ชายจะเยอะกว่า <laughs> นี่แหละอารมณ์มันคล้ายกับเฮ้ยผู้ชายมีหัวนมไว้ทำไมอ่ะพระเจ้าบอกว่าเผื่อมึงเปลี่ยนใจไง มึงจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ ตัดตูดตัวเองมาทำเป็นหัวนมไงพระเจ้าก็เลยให้หัวนมมึงมานั่นเองที่เหลือก็คือเอานมยัดเข้าไปหรือใส่ฮอร์โมนเข้าไปแค่นั้นแหละ ตูดมีไว้แหวก <laughs> เอาละมาแล้วเฮ้ยซีรีส์วายกูมากันหมดแล้วนี่ <laughs> เนี่ยนะฮะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเอาไว้สร้างลายให้สวยงาม <laughs> นี่ กลับไปที่ไอ้ Strider เนาะมันก็ผลิตมีดมาเป็นมีด custom เขาก็จะบอกเลยนะครับ แก make ประวัติมาครับนะจับได้ตอนหลัง <laughs> ทางแบงเงอะ บางเรื่อง เราฟังแล้วให้มันมีความสุขก็พอเพราะฉะนั้นเราฟังทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องเล่าแล้วกันเหมือนคุณฟังเรื่องผีอ่ะก็ฟังให้มันสนุกแล้วกันบางทีอาจจะไม่ต้องจับสาระสำคัญอะไรก็ได้นะแต่สิ่งที่เราได้จากเรื่องพวกนี้คือมันทำยังไงวะ มันทำได้ยังไงวะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ มีดนะยังไงมันก็คือมีดมันอยู่ที่คุณตั้งราคาขายกับ story ที่ลูกค้าอยากฟังอ่ะนึกภาพออกไหมฮะ อย่างเงี้ย แบรนด์จีนอ่ะมันไปไหนไม่ได้ไง ใช่ป่ะมันหลอกคนไม่ได้อ่ะแต่ถ้าเป็นแบรนด์อเมริกาคำว่า USA เนี่ยมันหลอกคนได้ทั้งโลกนะเว้ย เพราะถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจอ่ะใครก็อยากรู้จัก USA ใช่ป่ะเหมือนบ้านเราอ่ะยังมีกระแสไอ้กันในการติดหูกันมาเลยอ่ะมันเป็นการสร้างกระแสทั่วโลกอ่ะ เราก็มีหน้าที่รับของพวกนี้มาเว้ยแล้วก็ค่อยมาแยกแยกแยกออกทีละชิ้นว่าเฮ้ยเราจะหยิบเชื่ออันไหนได้บ้างวะใช่ไหม กลับมาไอ้ Strider แพงเพราะทำน้อยแล้ววางราคาสินค้าตัวเองไว้สูงลิบ มันมีอย่างนี้ของบางอย่างอ่ะเขาทำเพื่อขายคนบางกลุ่มนะเว้ย คนบางกลุ่มที่ผมว่าเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยขายของมันเนี่ยจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยมากเขาบอกว่าเขาอยากได้มีดเล่มหนึ่งเล่มที่แพงที่สุดในร้านคุณอ่ะ คนแบบนี้มีนะ แล้วเขาเอาไปทำอะไรรู้ไหมเขาก็จะไปบอกคนอื่นว่าเนี่ยมีดเล่มนี้ได้มาจากร้านเนี้ยเนี่ยเป็นเล่มที่แพงที่สุดของร้านเขามันคือเรื่องเล่าของเขาเว้ย เขาต้องการเรื่องเล่าแต่เขามีเงินนะเขาพร้อมจะเอาเงินมาซื้อเรื่องเล่าอ่ะเพื่อเอาไปเล่าต่อคนอื่นฟังอ่ะ นั่นก็คนแบบนึงเขามีความสุขตรงนั้นน่ะนึกภาพออกไหมฮะมันเป็นความสุขของเขาอ่ะ มันเป็นความสุขที่เขา ได้เล่าเรื่องพวกนี้ บางคนมีความรู้สึกว่า ตัวเกี่ยวกับมีดไหม <laughs> บางคนเขามีความรู้สึกว่าเขารู้จักคนไปทั่วเลยอ่ะแล้วเขาไปคุยกับใครเขาบอกคนนั้นผมก็รู้จักคนนี้ผมก็รู้จักพี่คนนั้นผมก็รู้จักพี่คนนั้นผมก็เคยทำงานด้วยเขารู้จักไปหมดเลยเว้ย ก็มีนะแต่คนพวกนี้มีสิ่งเดียวอ่ะที่เขาไม่มีก็คือตัวของเขาอ่ะไม่มีอะไรเลยก็มีนะฮะเพราะเขาไม่มีอะไรเลยเขามีแต่ตัวกับตังค์เว้ย แทนที่ความรู้สึกใช่เขามีแต่ตัวกับตังค์อ่ะสิ่งที่เขามีก็คือเขาอยากมีตัวตนแต่เขาไม่มีไงเขาก็เลยรู้จักคนไปทั่ว เขามีนะฮะ คนมีหลายประเภทเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้ากลุ่มที่เป็น luxury ที่มันแพงๆอ่ะ พี่ลุงตู่ชอบเล่นมีดไหมฮะ ไม่เคยเห็นออกทีวีนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆแกมีหมาอยู่ตัวใช่ไหม นั่นแหละแกมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ ทหารก็ให้อยู่ในบ้านได้ ดีนะ กูอยากมีบ้านอยู่ในค่ายทหารบ้างจังเลย แต่ในค่ายทหารนี่มีทุกอย่างเลยนะ นี่นะฮะจริงในค่ายทหารมีทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเหมือนข้างนอกนี่แหละมี sport club มีหลายๆอย่างเลยดีด้วยอาหารอร่อยด้วย <laughs> นี่นะฮะ อ่ะมาต่อ ทีเนี้ยพอมันแพงนะมันเป็นของที่มีราคาสูงเพราะฉะนั้นการเก็บงานเนี่ยมันก็ต้องคลิกถูกไหมของที่มันควรคู่กับราคาคุณสมบัติหรือการมอง การเก็บคมอะไรมันควรจะดีอ่ะสบายครับยาวๆการเก็บงานก็น่าจะดีเล่มอย่างเงี้ยไปขายคนเล่มละ 15,000 อย่างเงี้ยขายไม่ได้นะเพราะมันไม่มี value อะไรเลยอ่ะนึกภาพออกไหมยกเว้นแต่ว่าโอ้ยมีดเล่มเนี้ยผมขายเลย200,000ทำไมขาย200,000แว่นอ๋ออันนี้มันเป็นเหล็กอุกกาบาตตกมาเมื่อคืนเนี่ยตกมาเนี่ยแล้วเอาแม่เหล็กไปดูดปรากฏว่ามันเป็นเหล็กก็เลยเอาไปตีมีดเนี่ยเหล็กอุกกาบาตตกมาเมื่อคืนเนี่ย มึงเอากี่แสนอ่ะ ใช่ไหม แต่ต้องอุกกาบาตจริงๆนะร่วงปุ้มมันจริงๆนะเหมือนดราก้อนบอลน่ะที่ไอเบจิต้ามันตุ้มลงมา จริงๆนะมึงไปมุกรวดนะมาก้อนหนึ่ง <laughs> เอาเหล็กดูดิว่าติดว่าหินอุกกาบาตเว้ย ค่ายทหารมีลูกสาวครูฝึกด้วยครับมา <laughs> แล้วแปลกนะลูกสาวครูฝึกนี่น่ารักนะ ถ้าเป็นทหารนะต้องไปได้เมียที่เป็นพยาบาลอ่ะมันจะเข้าคู่กันหมดนะผู้กองยอดรักเลย <laughs> นี่นะฮะอ่ะกลับมาที่มีดนะฮะถูกไหมแล้วอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการมันมักจะมี story มาต่อหลังเสมอเหมือนนาฬิกาลูมินอกอ่ะ ใช่ป่ะหรือคุณไปทำมีดอะไรสักยี่ห้อหนึ่งอ่ะแล้วคุณเอาไปให้ทหารในหน่วยไหนใช้สักหน่อยอ่ะ คุณก็จะได้ชื่อเรื่องเลยใช่ไหมสมมตินะ สมมติผมมีเพื่อนแล้วกันสมมติ ผมมีเพื่อนพ่อผมแล้วกันแล้วสมมติว่าพ่อผมยังไม่ตายนะมีเพื่อนพ่ออยู่ พ่อเป็นทหารเรือสมมติผมทำมีดนะพ่อ ฝากไปให้เพื่อนใช้หน่อยดิ ใช่ไหมกูจะมีเรื่องเล่าแบบเฮ้ยเป็นมีดเขาเอาไปให้หน่วยไหนทหารเรือใช้เว้ยแต่พ่อกูเมาแอเลยนะไอสัตว์เมาหัวเช้าเช้าใหญ่เลย ใครอยู่ครอบครัวทหารจะรู้ไหมทหารแม่งเมาที่หายเลยเมาทั้งวันไม่รู้เมาอะไร เมาไม่พอนะแล้วก็เซ็นก็ไปเซ็นเอาไว้แล้วสิ้นเดือนก็หมดตังค์ก็หมดเมาทุกวัน นายใหญ่ใจโตเลี้ยงก็ไปด้วยเมาแต่เอาเป็นทหารที่เขาไปฝึกกันแล้วกันเนาะไม่ใช่หน่วยที่นั่ง นั่งแบบพวกกำลังพลอะไรเงี้ยเอาบ่วงที่เขาไปฝึกหน่อยคุณจะเอาเป็น Navy SEAL Recon อะไรก็ได้คุณเอามีดยัดใส่มือไปหน่อยให้เขาไปออกค่ายหน่อย ให้มีชื่อหน่อยให้มีรูปติดหน่อยอะ นั่นแหละก็เริ่มจากอย่างนั้นนะแล้วมันก็จะค่อยๆโด่งดังไปเรื่อยๆคุณจับ ตำรวจมั่งทหารพรานมั่ง อะไรบ้างให้มันเป็นราชการเข้าไว้นะฮะทหารบกมั่งทหารเรือบ้างทหารอากาศมั่งให้เป็นราชการเข้าไว้มันจะมีชื่อละทีนี้พอการจะมีชื่อเนี่ยคุณต้องรู้จักคนเยอะๆมันถึงจะโด่งดังถูกป่ะ อย่างกูนี่ไม่ได้ผมเป็นประเภท introvert ผมชอบอยู่คนเดียวผมไม่ชอบสังคมหมู่ผมชอบอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวจริงๆบางทีนะแต่ก่อนผมอยู่โรงงานเนี่ยนะ ผมบอกพี่ ผมอยู่ฝ่ายนั้นได้ไหมอ่ะ เครื่อง CNC เพียบเลยแม่งไม่มีคนเลยคนในนั้นมีกูอยู่คนเดียวอ่ะ มีทุกวงการครับผมอยู่วงการตกปลา รอกคันแพงสู้กับรุ่นที่โปรใช้นั่นแหละเหมือนกันแหละในทุกวงการต้องมีนะฮะ นี่ทำไมของพวกนี้ luxury มันมีทุกวงการคุณรู้ไหม คุณรู้ไหม มันคือชนชั้นของคนนี่แหละ คนน่ะมันมีชนชั้นมาตั้งนานแล้วนะเว้ยต้องยอมรับให้ได้ว่ามันมีก่อนเพราะอะไรคุณมาดู ถ้าคุณต้องการฟังก์ชันแค่มีดพับเนี่ยนะ มีดกากๆที่เขามีขายทั่วๆไปก็ใช้แบบนี้ได้เหมือนกัน คุณที่ฟังก์ชันนะถ้าฟังก์ชันมาทาบเลยนะคุณสามารถหาสิ่งที่ทำงานได้แบบนี้เลยพับได้ด้วยหรืออาจจะเป็นรูปแบบที่แบบเป็นคัตเตอร์หน่อย แต่ก็เป็นมีดตัดกรีดตัดปาดเฉือนได้เหมือนกันคัตเตอร์20 บาทก็ซื้อได้แล้วจ้ะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินเดือน คุณไม่ได้กินค่าแรงขั้นต่ำคุณไม่ได้กินวันละ350 บาท คุณกลับมาหารถัวเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งคุณมีเงินรายได้ต่อวันหารมาเลยคุณมีวันละ 3,000 นึกภาพออกไหมครับคุณจะไม่อยากได้คัตเตอร์นั้นละคุณจะอยากได้ของอื่น ที่มันทำงานได้เหมือนคัตเตอร์เมื่อกี้แหละ แต่กูมีตังค์จ่ายไง นะ ในวงการตกปลาก็เหมือนกันน่ะคันเบ็ดโง่ๆอ่ะถูกๆอ่ะคันเบ็ดพร้อมรอกคันเดียวก็มีนะตกปลาได้จริงๆด้วยนะไม่ได้ล้อเล่นนะตกปลาได้จริงๆด้วยตกปลาทะเลได้ด้วยแต่โอเคได้ระดับหนึ่งถ้าจะโยกกันแบบปลาหมอทะเลนี่ก็คงไม่ไหวนะฮะแต่ตกปลากากๆโง่ๆปลาข้างเหลืองปลาแดงเนี่ยตกที่ริมสะพาน สัตหีบก็ได้ตกได้เหมือนกันแถวนั้นไม่มีฉลามตัวใหญ่แน่นอนไม่ต้องห่วงไอ้รอกโง่ๆนั่นน่ะตกได้ยังไงก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณ ไม่ใช่ค่าแรงขั้นต่ำ รอกติก้าไม่ดีเขาเล่นยี่ห้ออะไรกันบ้างนะแต่ก่อนผมรู้จักติก้า ชิมาโน่ใช่ไหม แล้วก็ไดว่าใช่ป่ะแต่ก่อนก็ตกปลาเหมือนกันนะฮะ นั่นแหละคุณจะอยากซื้อแล้วมันก็จะมีนิตยสาร นี่แหละครับคนรวยต้องการ <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มมีสตางค์อ่ะเราก็เริ่ม สรรหาสิ่งของฟุ่มเฟือยใช่ป่ะ อะไรอ่ะ ปลากินน้ำไหมครับ ปลากินน้ำไหมครับกินดิ มีทุกวงการของแฟชั่นปลากินน้ำไหมครับกินปลากินน้ำปลามันต้องกินน้ำเข้าไปเพราะในน้ำมันมีออกซิเจนแล้วก็ในตัวของปลาเนี่ยก็ต้องใช้ออกซิเจนในน้ำนั่นแหละในการหายใจในกระบวนการเมตาบอลิซึมของมันอ่ะมันก็เลยต้องใช้น้ำ โอเคไหมเพราะว่ามันต้องดูดซึมออกซิเจนจากน้ำเอาปลาขึ้นมาบนอากาศปลาจะตาย เพราะว่ามันต้องการออกซิเจนที่อยู่ในน้ำละลายออกซิเจนที่ละลายในน้ำอ่ะเข้ามาอยู่ในตัวปลาแต่ถ้าปลาอยู่กลางอากาศมันไม่มีตัวนำพาออกซิเจนปลาจะตาย อ่ะมาต่อทีนี้พอเรามีเงินเยอะๆใช่ไหมฮะเราซื้อของ ซื้อของซื้อของปุ๊บมันก็เกิดการผลิตใช่ป่ะพอเกิดวงจรการผลิตขึ้นมาเฮ้ยมีดนี่ขายได้เว้ยเฮ้ยขายได้ดีจังเลยเฮ้ยคนมาซื้อมีดนี่เต็มเลยว่ะG704 เนี่ย850 บาทเฮ้ยคนมาซื้อเต็มเลยเฮ้ยวันดีคืนดีเฮ้ยคนซื้อเต็มเลยเฮ้ยงั้นลงทุนเพิ่มสิวะพอลงทุนเพิ่มเกิดอะไรขึ้นเกิดการจ้างงานเฮ้ยประกับพลาสติกทำไม่ทัน ผมคิดว่าชนชั้นเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ว่าสิ่งใดแม้แต่ฝูงสัตว์ ฝูงสัตว์ ก็มี ชนชั้นมนุษย์เราเนี่ย ฝึกสัตว์เพราะรู้ว่า สัตว์มันฝึกได้นะครับที่สัตว์ฝึกได้มันเกิดจากการสังเกตนะฮะทุกที่เลยที่มีการรวมของฝูงสัตว์มันจะมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งในทุกๆอย่างเลยนะแล้วถ้าจ่าฝูงตายมันจะเลือกจ่าฝูงตัวใหม่ขึ้นมาแทนเสมอ แล้วถ้าจ่าฝูงมันโง่ๆมันอ่องๆก็จะเจอปรากฏการณ์ที่ว่าปลาโลมาเกยตื้นนั่นแหละจ่าฝูงมันป่วยมันอ่องก็พาพวกนี้ขึ้นบกกันไปหมดเลยพวกแมวน้ำป่วยๆก็จ่าฝูงมันป่วยมันก็พาผิดที่ไปก็มีนะฮะหรือหมาที่เป็นจ่าฝูงคุณสังเกตนะมันจะมีหมาจ่าฝูงอยู่หรือแม้กระทั่งเห็นภาพจริงๆนะเป็ดอะเวลาก็ต้อนเป็ดก็ต้อนในตัวจ่าฝูงนะที่เหลือแม่งเดินตามหมดเลย แล้วมันจะเป็นลักษณะแบบ มันเป็นเหมือนธรรมชาติของมัน <laughs> คนเราก็ไปล่วงรู้ตรงนี้ปลาก็มีจ่าฝูงเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่งั้นมันไม่ว่ายเป็นเส้นทางเดียวกันหรอก มันเป็นสัญชาตญาณจ่าฝูงนะครับแต่มนุษย์เนี่ยมันคือกลไกที่สังเกตแล้วว่าเฮ้ยเราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจยังไงวะพอมันมีเม็ดเงินมีอะไรเข้ามาพอมีชนชั้นมีการบริโภคก็เริ่มมีการผลิตอย่างที่ผมบอกอ่ะเฮ้ยอยากได้เยอะๆเฮ้ยผลิตไม่ทันเว้ยงั้นก็เอาไอ้ประกับด้ามเนี่ยไปเปิดอีกโรงงานนึงสิเฮ้ยเอาใบมีดเนี่ยไปทำโรงงานนู้นอ่ะเฮ้ยแล้วก็ทำทุกอย่างเลยกันนะแล้วก็เอามาประกอบที่เนี่ยแล้วก็ส่งขายอ่ะวันดีคืนดีแม่งขายดีขายดีอ้าวคนแม่งไปเล่นแบรนด์ที่ราคาสูงกว่านี้อีกแล้วอ่ะไอโรงงานนี้ก็เหมือนจะเหมือนมุกเดียวกันนี่แหละก็จะกระจายไปคนก็หาเงิน ใช้เงินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเงินมันก็เฟ้อใช่ป่ะพอเงินมาเฟ้อของก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเกิดการออกรุ่นใหม่ไปอีกรุ่นนี้ออกแล้วคนมีแล้วเปลี่ยนสีด้ามรุ่นนี้ออกแล้วเปลี่ยนสีด้ามแล้วคนมีแล้วเปลี่ยนวัสดุ ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วเราก็จากเงินเดือนเราได้วันละ 3,000 ผ่านไปอีกปีนึงก็กลายเป็น 3,500 เฉยเลยเงินก็ขึ้นไปเรื่อยๆใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยวงจรมันก็เป็นแบบเนี้ยมันวงจรมันเกิดจากการบริโภค ไงมันมาลงการบริโภควะ <laughs> รายการนี้ถือว่าเป็นรายการของผู้ชมอย่างแท้จริงเลยนะ <laughs> ถามได้มากูไปเรื่อยเลยใครลากมาไหนกูไป จัดครูแว่นพบประชาชนไหม <laughs> ดีกว่านะฮะแล้วถ้าพูดถึงช่วงนี้นะฮะ ถ้าเกิดมีกระแสการเมืองขึ้นไปสักอันหนึ่งเนี่ยพรรคเนี้ยคนเนี้ยถ้าอยากจะมีกระแสนะมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเขาไม่ชอบรัฐบาล แล้วก็ไม่ชอบส้มด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยนะถ้าอยากจะแทรกตัวอยู่ในวงการเนี่ยคุณจะต้องด่าส้มแล้วก็ต้องด่ารัฐบาลต้องด่าสองข้างเนี่ยไอคนที่เหลือจะมาหาคุณ ถูกไหมทางเลือกที่สามมักจะเกิดขึ้นมาเสมอเมื่อมันมีสองทางเลือกเนี่ยทางเลือกที่สามมันจะเป็นโอกาสแล้วคุณต้องด่าสองข้างนี้ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องด่าให้แหลกเลย เพื่อคุณจะเป็นคนที่เขาไม่เลือกสองอันเนี้ยก็จะมาสนใจคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับวงจรก็จะเป็นแบบนี้อ่ะวันนี้รีวิวสั้นๆนะครับ Ganzo G704 ระบบก็จะคล้ายๆเป็น Axis Lock แบบนี้นะฮะ นี่ แล้วก็ประกับจะเป็น G10 ใบมีดจะ 440C นะฮะเนี่ย หน้าตา ผมถามผมนะ หน้าตาไม่ดีแต่ทำไมมันขายดีจังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบมั้งนะฮะแต่ผมว่ามันตุยตุยตู้ตู้ไงไม่รู้ แต่มีอ่ะเดี๋ยวก็หมดคนก็มาซื้อไปเลยอ่ะ คุณว่าไงคุณว่ามันสวยไหมผมว่ามันตู้ตู้ไงไม่รู้อ่ะ แต่คนเขาซื้อเออใช่กูซื้อมาขายคนที่เขาซื้อไงกูไม่ได้ซื้อมาขายกูก็ตามนั้นนะลูกค้าสั่งผมก็หามาให้ง่ายๆแบบนั้นนะครับและ Axis Lock เนี่ย มันสามารถเปิดและปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะถ้าคุณเป็นคนถนัดมันแค่ดึงเข้ามาหาตัวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใช้ไปนานๆก็จะเกิดอาการล็อกหล่นได้เหมือนกันเมื่อมันสึกหรอตรงนี้ อาการมันจะคล้ายๆ back lock อ่ะคือถ้ามันสึกหรอบ่อยๆอ่ะไอ้คางเนี่ยมันก็หลุดออกมาได้ ตกกระแทกแป๊กแป๊กแป๊กบ่อยๆมันมีโอกาสที่สปริงในตรงนี้มันจะเสียด้วยนะคุณก็ต้องดูแลระมัดระวังมานิดนึงนะครับนี่ สนใจก็มาโดนได้ GANZO G704 Made in China เท่านั้นไม่มีไปทำที่อเมริกาแน่นอนนะครับผมว่ามันก็เท่ดีนะจ๊ะนะเห็นไหม <laughs> นะผมว่ามันตู้ๆอ่ะไม่รู้ <laughs> นี่อ๋อคุณสรายุทธไอพาราสามรุ่นนั้นสั่งไม่ได้นะไม่มีนะครับเพราะนั้นไอ้พวกรุ่นพิเศษพิเศษอะที่ผมมันจะหาไม่ค่อยได้หรอกถ้าคุณอยากได้ร้านไหนก็มีขายคุณก็ลองสอยไปเลยนะว่าผมไม่ได้ขายพวกรุ่นพิเศษผมขายรุ่นธรรมดาจะหาได้อยู่นะครับรุ่นพิเศษไม่ค่อยมีคือผมไม่ได้จับพวกนี้ด้วยไง เนาะลองดูได้เลย ครูเคยตดเป็นน้ำไหมครับ เคยตดเป็นน้ำไหมท้องเสียไงใช่ป่ะท้องเสีย ท้องเสียบางทีเวลาเราขับถ่ายออกมามันมีของเหลวปนกับของแข็งอ่ะ นั่นแหละมันก็มีโอกาสออกมาได้เหมือนกันนะครับแต่มันต้องเกิดอาการท้องเสียก่อนนั่นแหละแต่ตดในน้ำไม่เท่าไปขี้ในน้ำลองไปขี้ในน้ำดู เพลิน ทำไมต้องไปขี้ในน้ำด้วยกูผมเคยไปนอนเกาะร้างไงไปนอนเกาะร้างมันไม่มีน้ำอ่ะใช่ป่ะอาบน้ำก็น้ำทะเลนั่นแหละนะครับจะขี้เยี่ยวก็ลองไปในทะเลดูไหมก็เกิดอาการอุตริลองดูเอ้ยลองไปขี้ในน้ำดูไหมวะเกิดอะไรขึ้นมามันจะมีน้ำสวนเข้าไปแสบตูด <laughs> ไม่รู้ทำทำเหี้ยอะไรแต่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังไงลองไปขี้ดูไปหาเกาะไหนก็ได้เงียบๆอ่ะหลังเกาะนั่งหมอบๆไปหน่อยแล้วแถวนั้นมันจะมีปลาเว้ยแถวเกาะแสมสารอ่ะมันจะมีปลาตัวเล็กๆอ่ะมันก็มากินขี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วกูหนักจริงๆมีประสบการณ์อะไรแปลกๆเยอะนะผมไปลองทำอะไรแปลกๆมาเยอะนะ สนใจก็ลองสอบถามมาดูได้นี่เด็กๆนี่เคยตกไปในโอ่งนะเคยเห็นโอ่งไหม ไอโอ่งที่เขาใส่น้ำอ่ะโอ่งที่ตักอาบน้ำอ่ะแม่งข้างโอ่งใช่ไหมแบบน้ำแม่งมีครึ่งโอ่งเนี้ยกูก็มุดลงไปเว้ยมุดลงไปเหี้ยจังหวะไม่ดีมุดซุบหัวแม่งกุ๊กลงไปขามันตั้งมาแบบเนี้ยขามันตั้งอย่างเงี้ยนี่ตัวกูลงไปอยู่ในโอ่งอย่างเงี้ย แล้วกูก็เอาศอกดันไว้เนี่ยงอตัวเนี่ย แล้วคนในบ้านตากูก็มาดึงขาลงไป <laughs> ดีกูไม่ตายเขาถึงบอกไงไอเด็กผู้ชายอ่ะมันโตมาเป็นคนได้นี่แม่งก็โชคดีมากแล้วนะเพราะผู้ชายมันมีโอกาสตายมากกว่าผู้หญิงจริงว่าแม่งทำเหี้ยอะไรแปลกๆนี่แหละขี่จักรยานยกล้อมันยกล้อไม่พอนะยกล้อแล้วลงทะเลไปเลยก็มีนะ <laughs> ไปทำตอนที่คนก็ไม่เห็นนะเคยป่ะปั่นจักรยานยกล้อแล้วลงทะเลไปเลย สนุก ไปละวันนี้อากาศร้อนสั้นๆครับสวัสดีครับ